สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้แอนอยู่ที่โรงพยาบาลเรามาทำการฉีดวัคซีนไฟเบอร์ว่าชื่อ i z ไ r Pfizer เข็มที่หนึ่งเราเข้าไปแล้วแล้วก็ออกมานั่งเพราะว่าเขาให้นั่งรอสักประมาณ15นาทีแล้วเราค่อยออกลับบ้านตอนนี้ได้ได้ฉีดแล้วคุณละเข็ม How do you feel about shot <Good. S 2> ถามสาม, Not, มีว่า <no S 2> เป็นยัง <no pain. S 2> ไงบ้าง t h mm hmm. เขาบอกว่าไม่เจ็บแต่ว่าจะเจ็บ Okay, it's really it's really an easy shot. I'll make sure I do it slow so you can get the picture, okay? Here we go. On three. One, two, three. You get it? <laughs> oh, thank you. You're welcome. And am going to throw a bend in there real quick. I'm not as you, but I think I'm there. No, nah, it's not bad, is it? Did it hurt? No. Nothing. Uh, and okay. uh, very quickly. I just finished both of them. So five left after them. Thank you so much. You're welcome. Let me uh put you guys information computer I'll get you yeah. to okay? Yeah. Um, very very gentle. Last time somebody took her blood, they they didn't Was it rough? Yeah, it was a little rough. we can we send you to the blue table. And they're going to make an appointment in three weeks for you. Yeah. We just Yeah, we we're, we're live in Columbus. But my I'm from here. Yes. And my parents still live down here. And I gotcha. I couldn't get an appointment up there. So. I've heard that same story. You'd be surprised how many people from Columbus and from um, Cincinnati, Tollsboro, Kentucky, yeah. um, have come down here because they People get are traveling together. Yeah. And, and it's weird because. It's the website. You can't get an appointment unless you get on there at the right perfect time. Really? that's well, what i heard i don't get it cuz we're getting a new shipment and we're going to get and i don't i hate that because we're we're scaling down because we you use us time to go ahead because we're 6 months then um, uh, it would be at the most a year in May and that's what I'm hoping for is that w e จริงแล้วสำหรับแอนนะก็ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกว่าเขาฉีดแล้วยังถามเขาอีกว่าจริงๆคุณฉีดให้ฉันหรือเปล่า oh. ถามเขาอีกรอบอะค่ะแต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะสบายมากเลยเดี๋ยวเป็นว <Number S 2> ีคำแบคเราจะมาอีกวันที่28 Weeks. อืมประมาณสามอาทิตย์เดี๋ยวเรามาอีกตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลมีหลายคนเลยที่เขามาฉีดฟรีไรฟรีฉีดฟรีเพราะว่าคนสูงอายุเขาฉีดไปหมดแล้วค่ะแล้วทีนี้มันก็เลยเหลือคนที่อายุระหว่างยี่สิบถึงสี่สิบห้าสิบเนี่ยค่ะอายุอายุประมาณแอนนี้ล่ะเขาให้เขาเปิดให้ฉีดแล้ว ทีนี้จริงๆแล้วแอนอยู่ที่โคลัมบัสแต่ว่าโคลัมบัสมันไม่มีโอเคที่โคลัมบัสคือว่าไม่ว่างเลยอะคะ่ะเต็มตลอดเลยแล้วแอนก็เลยต้องมาที่นี่ที่นี่คือบ้านเกิดของแฟนนะคะแล้วเราก็มาลงทะเบียนเราลงทะเบียนแค่3วันเท่านั้นคะ่ะเราก็ได้มาฉีดแล้วตอนนี้เราก็ได้ฉีดแล้วหนึ่งเข็มโอเค แค่นี้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะคะเดี๋ยววันนี้แอนจะไปทานข้าวกับกับ<ม>พ่อแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็หลานด้วยค่ะวันนี้เพราะว่าเรามาที่บ้านแล้วเราไ r <c oughs> โอเคเดี๋ยวไปหาแองจูก,ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมนะคะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนและลงทะเบียนในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปทานข้าวพบปะครอบครัวสามีค่ะ